ก็สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกแล้วกับการเปิดการ์ดบอลนะ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยผมขออนุญาตแกะก่อน เรามา unbox กันสดๆ กันเลย อืมมันจะมีรอย ไม่ฉีกนะ โอเค เพื่อกันเห็นที่อยู่ผม ขอกี้กัน สักครู่ครับสักครู่ โอเค วันนี้จะเป็นกล่องนะครับ เป็น Match Attax นะครับ โอ้ packaging สวยงามเชียว ขอเก็บหน่อย โอเค โอ้ เป็น Match Attax นะครับ Extra นะ เขาเขียนว่า include หกสิบหก การ์ดบวกสาม Exclusive Power Attack Limited Edition นะครับหนึ่ง Exclusive Power Attack Hero Squad Limited Edition เช่นกันนะครับ ก็จะมีใบ Limited สี่ ใบ สามบวกหนึ่ง นี่นะ ใบมันน่ารักนะ ผมให้ดู เป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดๆ จะมีสองเวอร์ชันนะ รุ่นนี้มีเป็นรุ่น Mega Tin นะ มีรุ่นกองหน้ากับรุ่นกองหลังนะ แต่อันนี้ อันนี้ผมสั่งรุ่นกองหน้ามา มาดูกันเลย แกะไงเนี่ย แกะไปก่อนแล้วกัน โอเค กล่องสวยเชียวนะ ใช้ได้เลย อ่า เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีสองแพ็กเกจนะ เอาอันนี้น่าจะเป็นใบใบใบ limited เขาแยกมาให้ ไม่แน่ใจนะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผม ดูอีกที ก็มาดูกันเลย เขาบอกว่ามีกี่ใบนะ ขออีกที อืม มีหกสิบหกนะ หกสิบหกการ์ดบวกอีกสาม Exclusive แล้วก็หนึ่ง Exclusive แสดงว่าต้องมีเจ็ดสิบใบ ทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสิบใบ โอเค ดูกันเลย โอ้โห การ์ดมันสวยนะ ฟิลโฟเดน โอ้ โทมัสทูเคิลก็มา โอเค เดี๋ยวผมจับ โทมัสทูเคิลนะ โซยุนชู มาร์คโนเบิลนะครับ ดันจูมา ซิมิโอเน่นะ อันนี้ อันนี้เป็น base card นะ เดลินี่ผมไปเร็วๆนะ ถ้าถ้าเด็ดการ์ด ตัวนี้ไม่รู้จัก มิลิทอลนะครับ อารอนแรมซี่นะ ตัวนี้ย้ายไปลีกสกอตแลนด์แล้ว ยืมตัวนะ นูโน่แมนเดสครับ rookie จากปารีสแซงต์แชร์แมง แอนโทนีนะ จากอายักซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วตอนนี้เป็น จูเลียน จูเลียนทิมเบอร์นะครับ มันมากลับหัว สโบสไลนะครับ จากยูเว ไอโคนี่ ดานิเอล มารินีนะครับ ลูกชาย มารูบารินี แฮกเตอร์เบยาลินนะครับไอ้การ์ดรุ่นนี้มันสวยนะเนี่ย ไอ้ดาวๆเนี่ย เจ้าฟิลิก เอเมล ฮอยเบิร์กส์ เดียโก ดาโลนะครับ อันนี้จะเป็น Out of this World Federico Chiesa Mega Value ฟูรุ ฟูรุฮาชิครับ จากเซลติก เควินเดอะบอย อาราบา ซอนฮึงมิน โกเมส อู้ ใบนี้ Star of สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จูดเบลลิงแฮม ไม่มี run นะ อันนี้เป็นลายเซ็น signature จากคูรูเซฟสกี้ ตัวนี้มาสเปอร์แล้วนะ อเล็กซานเดอร์ อีซาก และตัวนี้เป็นเคนนะครับ แลนเคน ไม่มี run ก็ไม่มี run เช่นเดิม โรเบโต คาร์ลอส Legends กับเอ่ออันนี้น่าจะเป็นอะไรนะแบ็กเอ่อเอ็มบาบู ใช่ เอ็มบาบู ก็คือผมไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดรุ่นนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็เน้นสวยงามอ่ะ ผมเราสะสมอ่ะนะ โอ้สมิธคาร์ด พอพอกบาโอ้สวยนะ พอพอกบา โคซารี่ครับ ลาซาโลไม่รู้จักโรดิโก้โฮฟอินซากินะครับ ลูกเตยอง เอ็นคุนคูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องมีใบไหน run บ้างนะ ฮาคิมิถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ช่วยคอมเมนต์ได้ข้างล่างด้วยนะเมฟฟิสเดปายโคโบ วิซิโน มิเคลอันโตนิโอ โอ้นาเอมิรี เฟอร์นันดินโย เจเกนคอฟ คือผมไม่รู้เลยว่ามันต้อง run โอ้เลีโอเนลเมสซี่นะใบนี้ มีมี run ปะเนี่ย ไม่ run ลูคัสมูล่า เอริงฮาลัน โอ้ แฮร์รี่แม็กไวนะครับ น่าจะไม่มี run นะ ผมคิดว่า ดูสดดูแลเพรดี้ โอ้วันนี้สวยนะ เป็น Eye Crack นะครับ จากเซลติกนะ ผมไม่รู้จัก โอ้โรนัลโดนะ เป็นเอ่อ Unbeatable นะครับ โรนัลโด สวยใช้ได้ แล้วก็ Club Legend เป็นซามูเอลเอโตนะครับ ใบนี้น่าจะเป็นใบที่เขาบอกว่ามัน Exclusive ผมคิดว่านะ อ่า ใช่เลย เป็นใบ เออน่าจะมีเหมือนกันทุกกล่องอ่ะ เป็นใบที่การันตีนะ สวยนะ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โรเมลู ลูกากูไปนี้ เล่นเกมนะคาริมเบนเซม่าและก็ อันนี้ที่เขาการันตี Limited Edition ไม่มี run นะ ส่วนใหญ่ไม่ run เลยนะ ไม่ run ก็ทั้งหมดประมาณนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทั้งหมดของกล่อง Mega Tin นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็พยายามจะหาคอนเทนต์ดีๆ มาเปิดเรื่อยๆแหละ เอ่อของจะเข้าอาทิตย์หน้าเป็นการ Exclusive ของ Topps นะทำกับเมสันเมาส์รอบที่แล้วผมผมเปิดไปแล้วนะ ของ My Journey อ่ะที่เอ่อ Topps ทำกับอัลฟอนโซเดวีอ่ะแต่อันนี้ทำกับเมสันเมาส์จะมีการ์ดของเพื่อนๆเมสันเมาส์ลายทรงลายเซ็นเยอะ น่าสนใจมาก คนไทยตามหาอยู่ด้วย ผมสั่งมาได้สองกล่อง ก็ยังไงฝากเพื่อนๆรอติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน see you.